เทศกาลศาสตร์จีนมาถึงแล้ว Taweekit Supercenter ร่วมกับแผนกอาหารสดจัดรายการเทศกาลศาสตร์จีนด้วยเครื่องเซ่นไหว้ราคาสุดประหยัด ยี่สิบห้า สิงหาคม ถึง ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาทิชุดซาแซ ห้าร้อยแปดสิบเก้า บาท ชุดโงแซ แปดร้อยห้าสิบเก้า บาท เป็ดพะโล้ตัวละ สามร้อยยี่สิบ บาท ไก่บ้านต้มน้ำหนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ตัวละ สองร้อย บาท หมูไหว้เจ้าต้มกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท ไก่บ้านสดบวกเครื่องในกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เป็ดเชอรี่สดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้า บาท ไก่เนื้อต้มสุกน้ำหนัก หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ตัวละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ไก่เนื้อบวกเครื่องในกิโลกรัมละ หกสิบห้า บาท และยังมีขนมเข่งขนมเทียนขนมสาลี่ ผลไม้นานาชนิดและเครื่องกระดาษไหว้เจ้า ราคาพิเศษอีกมากมาย สนใจสั่งจองได้ที่แผนกอาหารสดโทร ศูนย์ สี่ สี่ หก สอง ห้า เจ็ด สาม สี่ ต่อ หนึ่งห้าสอง หรือคุณนิคมแผนกอาหารสดโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง ห้า สี่ ห้า ห้าอย่าลืมเทศกาลศาสตร์จีนปีนี้ครบเครื่องเรื่องเซ่นไหว้ ยี่สิบห้า สิงหาคมถึง ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่แผนกอาหารสดห้าง Taweekit Supercenter